ห้าวิธีเอาชนะตัวเอง หนึ่ง ตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีที่สุด สอง บ่นหรือติให้น้อยลง สาม ฟังให้มากขึ้นและพูดให้น้อยลง สี่ พยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและเติบโตไปพร้อมกับมัน ห้า อย่าฟังคนอื่นว่าคุณทำไม่ได้หรอก และที่สำคัญหยุดมีข้ออ้างให้กับตัวเอง ฉันทำไม่ได้ ฉันเป็นไม่ได้ ฉันไม่สามารถทำได้ ฉันต้องรอให้สมบูรณ์แบบก่อน ฉันค่อยลงมือทำ นั่นมันจะเป็นสิ่งขัดขวางการลงมือทำของคุณ แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะลงมือทำได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาชนะตัวเองได้ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณก็สามารถเอาชนะมันได้เสมอ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ชนะของคุณ และคุณเติบโตขึ้นในทุกๆวัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้โค้ชนุชสวัสดีค่ะ